ได้รับการกำหนราคาให้บรการทางรบบการเงินและการบริการทางการค้าการรการขนส่งทกายการบนทงายการบ่วนตัวพิเศษบริษัทเสร็จและอง่นๆนอกจากบริการโดยไม่ต้องายารรมเมทริการ่างมทกนตัทรการางทัว